อ่ะครับก็พยายามขึ้นมาหาต้นน้ำนะแต่ว่า มันหาไม่เจอฮะก็ไม่อยากเข้าลึกแล้วเพราะว่าขี้ช้างฮะ ร่องรอยขี้ช้างเยอะมากนะฮะก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวลงไปบริเวณแรกบริเวณที่ ที่พอจะเล่นน้ำได้นะก็ถ้าไม่ได้ตกปลาก็คงต้องเล่นน้ำนะเนี่ยขี้ช้างเยอะเลยเราเราไม่ไปต่อแล้วนะ มันยังมีทางไปต่ออีกได้นะแต่ผมไม่กล้าแล้วนะฮะเพราะว่าขี้ช้างค่อนข้างเยอะ มีร่องรอยของช้างเนาะ ก็เราไม่รู้ว่าเขาจะ <laughs> จะจะรักเราหรือจะเกลียดเราเนาะอืม
อ่ะครับก็สวัสดีนะนะทุกท่านครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะฮะ จังหวัด นครนายกนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มาตามหากระสูบเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะฮะแต่ ไม่มีตัวฮะไม่มีตัวเลยไม่มีกระสูบเลยแม้แต่ตัวเดียวนะก็แล้วไงอะ มาแล้วฮะร้อยกว่ากิโลฮะผมก็อ่ะเปิดหมายลับแล้วกันผมก็จะเปิดเส้นทางหมายลับให้กับ นานานะครับว่ามายังไงนะจุดนี้นะหมายลับตรงนี้คือหมายเล่นน้ำนะครับผม ก็เป็นหมายเล่นน้ำ <laughs> นะฮะก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านเขา เขาแชร์กันแล้วล่ะแต่ว่าผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลให้นานามากันได้ถูกนะ แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ไม่กว้างมากก็แนะนำให้ มาในวันเสาร์หรือว่ามาในวันธรรมดาก็จะดีมากเลยฮะแล้วก็ส่วนรถก็จะเป็นรถ รถออฟโรดยิ่งดีเลยนะรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งหรือรถโหลดไม่แนะนำนะครับผมก็ เส้นทางมาค่อนข้างลำบากนะเดี๋ยวก็จะอธิบายท้ายคลิปนะว่า มันมาอะไรยังไงนะครับผมสำหรับที่นี่นะก็โอ้ยน้ำเย็น สบายนะฮะก็ถือว่าหายเหนื่อยเลยนะกับร้อยกว่ากิโลมาแล้วก็ไม่อยากเสียเที่ยวฮะก็เลย มารีวิว นะมารีวิวหมายลับที่บางคนก็รู้อีกหลายคนก็ไม่รู้นะให้นานาได้ฟังกันนะครับผม
โหติดใจเลย
ครับจากจุดนี้นะด้านซ้ายก็จะเป็นสันอ่างนะเป็นสันอ่าง ก็ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะขับตรงไปตลอดขับตรงไปตลอดนะอย่าเลี้ยวเด็ดขาดนะครับผมขับตรงไปตลอดเลยนะก็จะเจอ จุดจุดเล่นน้ำนะครับผมก็ เป็น จะบอกว่าไงเป็นแอ่งเล็กๆแต่ยาวนะน้ำก็ณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ก็คือ อ่าน้ำพอมีพอสมควรนะพอเด็กๆเด็กๆเล็กๆก็เล่นได้ฮะอนุบาลป หนึ่งนะป สองนะฮะก็มีโซนให้เด็กๆได้เล่นนะฮะส่วนที่ตื้นนะฮะส่วนที่ลึกก็จะเป็นบริเวณที่ผมเล่นนั่นแหละนะฮะลึกสุดแล้วส่วนตรงนั้นนะฮะก็ ถนนก็จะขรุขระหน่อยนะครับผมก็อย่างที่บอกก็คือ เดินทางไปประมาณ หนึ่งกิโลนะฮะประมาณหนึ่งกิโลนะผมก็ไม่ได้วัดนะเดินเดินเดินทางไปประมาณหนึ่งกิโล ผิวถนนค่อนข้างขรุขระเป็นหินมีหลุมมีบ่อนะครับผมก็เป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะยกสูง จะดีนะฮะจะดีจะดีมากนะครับผม
ก็มา แวะ เที่ยวแวะชมกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะฮะก็ เก็บเอามาเราก็เก็บกลับนะครับผม ก็วันนี้ก็กลายเป็นว่าผมมารีวิวนะฮะมาเล่นน้ำโชว์นะครับผมก็วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เล่นน้ำต่อ